Evacuate now.
ในโลกของเรายังมีสิ่งลึกลับอีกมาก ที่นับวันก็จะยิ่งมีคนพบเจออะไรใหม่ๆและแปลกๆอยู่เสมอ สำคัญคือเราต้องแยกแยะให้ถูกนะครับ ว่าอะไรที่น่าจะจริงหรืออะไรเป็นเพียงแค่ ซี จี หลอนก่อนนอนเองแม้จะอยากนำเสนอหลายอย่างที่พบเจอและเห็นว่าแปลกให้รับชมกันแต่ก็เตือนไว้เสมอว่าควรจะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น พวกเราอยู่ในยุคของสื่อดิจิตอลนะครับ ดังนั้นอย่าปฏิเสธมันแต่ให้คัดกรองและวินิจฉัยจะดีกว่า นี่คือคลิปหนึ่งที่เคยอยู่ใน dark web และมีคนนำมาอัพไว้ใน YouTube เรื่องน่ากลัวนี้เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งขณะที่เขากำลังขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงซวบซาบไล่หลังมาชายหนุ่มพยายามมองกระจกข้างแต่ก็ไม่พบเห็นอะไรแบบที่เขาคิด เมื่อถึงบ้านเสียงนั้นก็ยังดังอยู่แถวบ้านเขา เขาจึงลองเปิดเช็คกล้องวงจรปิดรอบบ้านดู สิ่งที่เขาพบหน้าบ้านมันทำให้เขาเกิดอาการขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เพราะถ้าหากจะให้เรียกสิ่งนี้ว่าร่างหนึ่งก็คงจะเรียกได้ไม่เต็มปากนัก เพราะมันมีเพียงส่วนท่อนล่างเท่านั้น ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่มันก็ดูหลอนแปลกๆนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเอง เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมปีคศสองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา กล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังนี้ได้บังเอิญจับภาพเงาปริศนาของตัวอะไรบางอย่างบินผ่านหน้าบ้านเอาไว้ได้ จากลักษณะของเงาแล้วหลายๆคนก็ให้ความเห็นว่าอาจจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ผ่านมา ชายคนนี้เล่าว่าเขาได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกับเหล็กถูกขยับในตอนที่เขากำลังยืนดูวิวอยู่ใต้สะพานเขาจึงลองถ่ายไปรอบๆเพื่อจะพบกับความผิดปกติอะไร รวมถึงพยายามซูมไปยังบริเวณใกล้เคียง ว่ามีกิจกรรมใดที่ก่อให้เกิดเสียงเช่นนี้บ้าง แต่แล้วก็ต้องไปสะดุดตาเข้ากับร่างประหลาดสีขาวที่เดินชิวอยู่ใต้ราวสะพานซึ่งในความเป็นจริงไม่มีทางที่จะมีใครไปปรากฏตัวอยู่ตรงนั้นได้เลย ถ้าไม่ใช่ ซี จี ก็อาจจะเป็นตัวอะไรสักอย่างที่อาศัยอยู่ใต้สะพานนั้นนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โคลัมเบีย มันเป็นช่วงที่จอร์แดนกำลังเดินออกมาเพื่อจะช่วยแม่เก็บซากอาหารเย็น ในตอนนั้นเขารู้สึกว่าดวงจันทร์บนฟ้ามันช่างดึงดูดสายตากว่าทุกวัน แต่ในขณะที่เขากำลังชื่นชมความสวยงามอยู่นั้น สายตาของเขาก็ถูกรบกวน โดยลูกเหล็กกลมสีเงินหลายลูก ลูกเหล็กพวกนี้ลอยไปมาอย่างกับแมลงวันอยู่บนท้องฟ้า เขาพยายามเพ่งมองสิ่งนั้นอยู่เป็นนาที จนแม่มาทักว่ายืนหาพ่ออยู่หรอลูก จอแดนชี้ให้แม่ดู และตอนนั้นแม่ของเขาเองก็อึ้งไปอีกคน
No.
เพื่อนสองคนนี้ตั้งใจจะไปสำรวจท่อร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งท่อนี้มันอยู่ในตัวเมืองใกล้กับถนนใหญ่ ด้านในท่อนั้นแยกเป็นสามช่อง แบบเรียงกันแต่ไม่ได้เชื่อมต่อ ทั้งคู่เดินเข้าออกช่องแรกมาพร้อมกัน ก่อนจะแยกกันเข้าช่องสองและสาม ด้านในนั้นมืดกว่าท่อแรกมาก มืดจนมองไม่เห็นมือตนเอง แต่เดินไปได้ไม่ลึก เขาก็ได้ยินเสียงดังตึบ ดังออกมาจากท่อข้างๆ เขาวิ่งกลับออกมา พลางหวังว่าจะไม่ใช่เสียงของเพื่อน เพราะถ้าใช่ก็คงจะเกิดบาดเจ็บหนักแน่ๆเมื่อเข้าไปเขาก็พบกับเพื่อนนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น โดยไม่ได้สังเกตเลยว่าด้านหน้านั้นมีร่างหนึ่งใส่ชุดคลุมนั่งขดอยู่ใกล้ๆ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนที่ลงมือ โชคดีที่หลังจากนั้นไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อ
Fuck. Yo, you good, my man? You good? Hey! You good?
ถ้ำแห่งมนต์ขลังนี้มีชื่อว่าถ้ำมังเลง ตั้งอยู่ในจังหวัดชวา ประเทศอินโดนีเซีย ถ้ำแห่งนี้ซ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันซับซ้อน แต่ทางเดินเหล่านี้นั้นก็ไม่ลึกลับเท่ากับตำนานและเรื่องราวของตัวถ้ำ ภายในถ้ำหินแอนดิไซแห่งนี้มีห้องทั้งหมดสามห้อง แบ่งเป็นห้องโถงกลางและประตูซ้ายขวา ที่คุณจำเป็นต้องมุดผ่านเข้าไปเท่านั้น บรรยากาศทั้งหมดมืดสนิทและคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นธูป คุณจะต้องใช้ไฟฉายในการส่องดูศิลปะนูนต่ำ รวมไปถึงระวังเหยียบเครื่องบูชาของชาวบ้านอีกด้วย ตำนานของที่นี่เล่าถึงกษัตริย์ที่ไม่อยากรับบัลลังก์จึงปลีกตัวมาอยู่คนเดียว บำเพ็ญตบะจนรู้ทุกสิ่ง และเชื่อว่ามนุษย์นั้นรู้เพียงเศษเสี้ยวของปลายเสี้ยวเท่านั้น จากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจักรวาลนี้ อีกทั้งตำนานยังพูดถึงวันกิและอารุมสองผู้ดูแลประตูถ้ำ หากใครเข้ามาด้วยพลังงานด้านลบ ก็จะพบกับงูพิษสองตัว แต่ถ้าหากใครคิดดีมาด้วยพลังบวก ก็จะพบกับหญิงสาวงามในชุดสีเขียวและสีเหลือง ในปัจจุบันแม้ว่าจะมีทั้งพิพิธภัณฑ์ โซนเด็ก จุดปีนเขาชมวิว แต่ภายในนั้นก็ยังคงเป็นที่สำหรับนั่งสมาธิ ปลงอาบัติ บางคนก็มาขลุกอยู่ที่นี่เป็นเดือน และเชื่อว่าพวกเขานั้นจะพบกับทางสว่างได้ แต่รัฐบาลก็ไม่ค่อยสนับสนุนให้มาอยู่ยาว จึงจ้างคนมาดูแลคอยไล่ เพราะด้านในนั้นมีค้างคาวเยอะ กลัวจะติดโรคกันนะครับ ดูไปดูมาก็คล้ายกับถ้ำในบ้านเราเหมือนกันนะครับ ยานบินปริศนาลำนี้ถูกถ่ายได้โดยผู้โดยสารของสายการบินหนึ่ง ขณะที่เขาใช้มือถือบันทึกภาพหมู่เมฆเหนือน่านฟ้ารัฐแมสซาชูเซตส์ แต่แล้วก็มีอะไรบางอย่างลอยอยู่บนฟ้า ระดับเดียวกันกับเครื่องบินที่ปรากฏขึ้น แต่สิ่งนั้นกลับมาเร็วมาก เร็วกว่าเครื่องบินอีกหลายเท่าตัว ชมรมนักบินเองก็ยังไม่กล้าฟันธงนะครับ ว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ ช่วงเช้าวันศุกร์ซึ่งตรงกับวันคริสต์มาสของปีคศสองพันยี่สิบที่ผ่านมา กล้องวงจรปิดบนถนนหลักของเทนเนสซีได้จับภาพของรถตู้ อาร์ วี คันหนึ่ง ซึ่งจงใจมาขับจอดเอาไว้ ตรงหน้าบริษัทสื่อสารเทเลคอม ซึ่งเป็นเจ้าใหญ่รายหนึ่งของสหรัฐ ก่อนที่รถตู้จะส่งเสียงเตือนว่ากำลังจะมีเหตุรุนแรง
If you can hear this message, evacuate now. If you can hear this message.
รถคันนี้ประกาศข้อความซ้ำๆอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รอบ จนเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนท่านหนึ่ง ต้องออกมาลองตรวจดูในพื้นที่ ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น รถตู้คันดังกล่าวก็ระเบิด จากเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บถึงสามราย และระบบสื่อสารล่มทั้งเมือง ซึ่งตำรวจเชื่อว่านี่เป็นการจงใจก่อเหตุรุนแรง แต่ก็ไม่ได้จงใจจะให้มีผู้บาดเจ็บ เอาเป็นว่าถ้าเห็นอะไรผิดสังเกตแบบนี้ให้หนีห่างเอาไว้ก่อนเลยนะครับหญิงสาวคนนี้ได้มีโอกาสหนีเมืองอันวุ่นวาย มาพักอยู่กับครอบครัวสามีที่นอกเมือง ซึ่งบ้านพักที่ว่านี้ตั้งอยู่อย่างสันโดษบนเนินเขาสน วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่ง ที่เธอนั่งดื่มด่ำอยู่กับอเมริกาโน่เย็น กับขนมปังขิงชิวๆ แต่แล้วก็ได้มีบางสิ่งปรากฏขึ้น มันคือจานบินขนาดใหญ่ รูปร่างสามเหลี่ยม มีไฟอยู่ใต้ลำเครื่องบินโรยตัวลงมาไม่ไกลจากจุดที่เธอนั่งอยู่มากนัก โชคดีมากที่เธอสามารถบันทึกภาพของสิ่งนี้เอาไว้ได้ อยากลองเห็นกับตาของตนเองสักครั้งเหมือนกันนะครับ เช้าวันที่ สามสิบ ตุลาคม ณ โรงแรมเบอร์มิงแฮมในประเทศอังกฤษ เลเล่าให้ฟังว่าขณะที่เธอกำลังนั่งเล่นอยู่บนเตียง เธอก็ได้ยินเสียงเอียดอาร์ตแบบแก้วเสียดสีกัน หลังจากมองหาอยู่พักใหญ่ เธอก็พบว่ามันคือเครื่องแก้วในห้องน้ำที่มันเคลื่อนที่เองอย่างไม่ทราบสาเหตุ เรเดินไปหาพ่อที่นั่งอยู่อีกห้องหนึ่งให้มาดูเหตุการณ์ประหลาดนี้ พร้อมกับถ่ายวิดีโอเอาไว้ และแม้ว่าเธอจะดันมันกลับเข้าไปกี่ครั้ง เจ้าแก้วนี้ก็สามารถเลื่อนออกมาได้เอง ส่วนตัวนั้นเธอเชื่อว่านี่คือผีประจำบ้านของเธอ
There's no way, it's because
But like it's taken ages for it to go, you see.
Mm.
<laughs>
แล้วพบกันใหม่กับเพื่อนในความมืดของคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ